อ่าตัวละ
เอาหน้าลงอ่ะโอ้ได้
แอมมันสั้นเลย
อ่า
แอมมันสั้นเหรอ
มันต้องยืดอาร์มอาร์มต้องยาวหน่อย
ต่อตั้งสามนิ้ว ต่อตั้งสามนิ้วมอละได้ไหวละ
เดี๋ยวใส่เนี่ยใส่ ลิงก์อ่ะ ใส่ลิงก์นี่หมดละ
สาม แล้วแอมมันใส่ไง
นะ อาร์มกระเดื่องเอาหมูนี่ได้อะ เอ็ม ที เอ็กซ์ ก็ได้นะเอาเซาะได้อะ
โลอ่ะ
ซีโร่ก็ได้แปลงเอาคนเดียวก็ได้ไอ้ขวัญยังแปลงใส่รถลูกมานั่น
ได้ช่วงแรก ได้ช่วงแรกอีกทีเนี่ยใส่เรียบ ใหญ่หรอ
ได้อะไงกะเหมาะม่วนแล้วโชคมันดีเลยแล้วเป็นดัมอ่ะ เอ็ม ที เอ็กซ์ มันเป็นดัมอ่ะ ได้อยู่แต่เบรกแห้งที่มันปะหน่อยถ้าเชื่อมดี
เดี๋ยวเรียบ
แต่มันต้องเชื่อมหรอกตัดแผ่นเล็กแปลงเป็นเ
นี่ไปเข้าในนะลูก
พราะว่ามันถ้าเราใส่แผ่นคอกว้างๆหน่อยเออ
เลยเจอ มา
ใส่จานใส่จานฮุบหน่อยหน่อย
เอ
ต้องต้อง
อว่ะ
ไหล
ไฟช็อตมือ เป็น เป็นเก่งแล้วอ่ะ
ระวังจับเอ่อแป้นเอาใส่ทางซ้ายอ่ะ เพราะว่า เอ็ม เอ็กซ์ มันมีเอ่อคอ
อ๋อ เอาเบรก
ก็เบรกเบรกหน้าอ่ามาแต่นะเอาตัดห้องนะ
เบรกซ้าย ต้องสอบปั๊มปั๊มที่ซ้ายน่ะ
ปั๊มเนี่ยกะปั๊มคลิกอ่ะ
คลิกคลิกอ่ะ
คลิกเออ
คลิกคีแอร์หรือ
ใส่ลูกเดียวอ่ะ ดีกว่าหน่อย
ลูกเดียวต่อไปอ่ะ
อ่าคลิกตัวใหม่นะลูกเดียว ใส่ใส่จานนี่ฮะ
เดี๋ยว
จานคลิกก็ได้จานไอเบก็ได้
ใจนะไงโก กองเชียร์
โอ้โชคเขาจีว่าใช้ได้นะ
หัวแหลก หัวแหลก หัวแหลก
แต่เราต้องมาโมลูกสูบใหม่ เจาะเจาะใหม่โมเจาะใหม่ แต่หนึ่งหน่อย
ยายหัวเห็นไม่ทราบอ่ะช่วงไหน
เออ ลูก เราต้องมาโมโมวาว นี่แค่ดูดูฮะใช้ได้
มันยกหน่อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
หกนิ้วอ่ะ
ตอกอ่ะ ต่อได้หมดอ่ะเนี่ยเอายาก อะไรอ่ะ หน้าที่มันเดียวเลยฮะเอ้ย